สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อภิญญาก็มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ท่านที่ทานดีคอนแทคนะคะ คุณแม่แต๋วนะคะ ซึ่งอภิญญามาสัมภาษณ์เป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกเนี่ยก็คุณแม่นะคะมีปัญหาสายตาเยอะมากๆเลยมาทานดีคอนแทคแล้วประทับใจอยากบอกเป็นวิทยาทานนะคะ อยากจะให้คุณแม่นะคะ ให้คำแนะนำหน่อยว่าที่ทานมาแล้วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นมีอาการพร่ามัวแล้วก็แสบตามากนะนะคะและทานแบบยังไงล่ะแบบเป็นมานานมากก็ทรมานเมื่อมาเจอดีคอนแทคเนี่ยได้ทานอย่างต่อเนื่องแรกๆก็ทานไปหนึ่งประมาณหนึ่งเดือนไอ้ตาที่ฝ้ามัวเนี่ยมันก็เริ่มหายไปชัดไปตื่นมาก็ไม่รู้สึกมีอาการแสบแล้วก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆเมื่อก่อนเช้าหนึ่งเช้าสองเย็นสองแล้วก็มาได้สักเดือนหนึ่งเนี่ยพออาการดีขึ้นก็เลยเปลี่ยนมาเป็น วันละหนึ่งเม็ด
ค่ะ คือช่วงช่วงแรกๆเนี่ยคุณแม่ทานแบบตามโดสที่อภิญญาแนะนำเลย
เช้า ใช่ค่ะ
เช้าสองเย็นสองประมาณหนึ่งเดือน
ใช่ค่ะ หนึ่งเดือน
พอดีขึ้นแล้วค่อยมาลดปริมาณลง
ค่ะ ใช่
ตอนนี้ทานต่อเนื่องมาประมาณสองป
สองีปีอ่า
นะคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะเพราะว่าอาการผ้ามัวก็ไม่เป็นแล้วแล้วก็เห็นมองเห็นอะไรก็ชัดขึ้นน้ำตาก็ไม่ไหลแล้วก็ ก็อยากจะฝากนะคะให้กับผู้ที่ชมดูวิดีโอนี้นะได้ลองทานดูบ้างนะเผื่ออันมันจะได้ดีเหมือนกับ
คุณแม่แต๋ว
เหมือนกับตัวดิฉันนะคะ
ค่ะ ก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ในเรื่องของปัญหาสายตานะ คนที่โทรมาสอบถามที่อภิญญาก็จะอายุเยอะด้วยนะคะ เสื่อมตามวัย บางท่านก็มีแค่สายตาพร่ามัว ไม่ถึงขั้นต้องเป็นเยอะเหมือนคุณแม่แต๋ว แต่อยากให้คุณแม่แต๋วฝากบอกท่านที่เพิ่งดูวิดีโอนี้ อาจจะยังสงสัยลังเลใจว่าจะดีจริงหรือเปล่านะคะ อยากให้คุณแม่ฝากบอกท่านด้วยค่ะ
อันนี้ดีจริงแน่นอนค่ะเพราะว่าได้ทดลองมากับตัวเองแล้วว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีคอนแทคเนี่ยใช้ได้จริงๆแล้วก็ใช้ได้เห็นผลด้วย
ค่ะ เป็นกล่องยังไงคะคุณแม่ยกขึ้น
อันนี้นะคะ
ค่ะ ก็คือวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆที่อนุญาตให้มา สัมภาษณ์นะคะ เป็นครั้งที่สองเพื่อบอกแชร์เป็นวิทยาทานสำหรับท่านที่มีปัญหาสายตา วันนี้เนี่ยนะคะ อยากรู้ว่าดีหรือไม่ดียังไงต้องทดลองทานด้วยตัวเองอภิญญาก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ อ่า